สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART วันนี้มีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ กับตอนที่ชื่อว่า
18 วิธีปรับปรุงบุคลิกภาพ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ บุคลิก เพราะบุคลิกของคนเรานั้นถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ที่ไม่ควรปล่อยปละละเลย เพราะนั่นจะแสดงออกถึงความเป็นตัวตนของคุณเป็นอย่างดี เหมือนกับคำกล่าวที่ว่าบุคลิกดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ที่สำคัญบุคลิกคนเรายังทำงานสอดคล้องกับหลายๆอย่าง ทั้งความคิด สติปัญญาและร่างกายด้วย วันนี้ก็เลยจะ มาแนะนำวิธีการในการปรับเปลี่ยนหรือปรับปรุงบุคลิกต่างๆ เพื่อให้ดูดีและสามารถที่จะสื่อความหมายได้อย่างชัดเจน จะมีวิธีใดกันบ้าง ลองไปฟังกันเลยดีกว่าครับ 1. มองตาคนพูดบ้าง แต่อย่าจ้องนาน เมื่อใดก็ตามที่คุณต้องติดต่อสื่อสารกับผู้คน ด้วยการพูดคุยกันแบบซึ่งๆหน้าแล้ว การสบสายตากับผู้พูดถือเป็นสิ่งที่ควรกระทำ เพราะนั่นจะหมายถึงว่าคุณนั้นกำลังสนใจในสิ่งที่เขาพูดอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่ามองชนิดว่าจ้องจนตาไม่กระพริบละ เดี๋ยวจะโดนกล่าวหาว่ามองหน้าหาเรื่องเอาได้ 2. ไม่นั่งไขว่ห้างเมื่อไม่จำเป็น การนั่งไขว่ห้างจะทำให้คุณเสียบุคลิกเป็นอย่างมาก เพราะจะส่งผลให้หัวใจต้องทำงานหนักมากขึ้น เนื่องจากต้องลำเลียงเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายให้อย่างทั่วถึง ทำให้หัวใจทำงานหนักกว่าปกติ แถมยังเป็นการสื่อความหมายว่าคุณกำลังมีเรื่องที่ทุกข์ใจ มีเรื่องที่ทำให้เครียดอย่างมากอีกด้วย 3. ปล่อยหัวไหล่ให้สบายๆ การเกร็งหัวไหล่มากจนเกินไป เป็นสัญญาที่บอกว่าเราเครียด หรือตั้งใจกับบางสิ่งบางอย่างมากจนเกินไป จะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นไม่สามารถที่จะยืดได้อย่างเต็มที่ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการปวดขึ้นมา ดังนั้นแล้วอย่าพยายามเครียด ปล่อยตัวตามสบาย อย่าปล่อยให้ไหล่ตก หรือเกร็งจนมากเกินไป มิฉะนั้นแล้วคุณอาจจะกลายเป็นคนขี้โรค เป็นคนป่วยในสายตาคนอื่นได้ 4. อย่ากลัวที่จะเป็นตัวของตัวเอง ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ การเป็นตัวของตัวเอง ไม่กดดันตนเองจนเกินไปนัก จะทำให้คุณมีความมั่นใจในการทำสิ่งต่างๆได้มากยิ่งขึ้น และเมื่อคุณมีความมั่นใจมากขึ้น ก็จะทำให้คุณทำในสิ่งต่างๆได้ดีมากขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ต้องปลดปล่อยความเป็นตัวของตัวเอง อย่าให้สังคมหรือสิ่งต่างๆ มากดดันทำให้พฤติกรรมหรือลักษณะของเราเนี่ย ไม่เป็นตัวของตัวเอง 5. พยักหน้ารับรู้สักนิดหนึ่งก็แน่นอนว่าเวลาพูดคุยกับใครก็แล้วแต่สิ่งสำคัญคือการสนใจในสิ่งที่ผู้พูดได้กล่าวเอาไว้ดังนั้นแล้วการพยักหน้าตอบรับกับผู้พูดด้วยก็จะเป็นการเพิ่มความสนใจกับผู้ที่พูดด้วยเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง 6. เอียงตัวเล็กน้อยให้พองาม ถ้าคุณต้องการจะแสดงออกว่าคุณกำลังให้ความสนใจกับสิ่งที่ใครสักคนกำลังพูดกับคุณอยู่แล้ว แล้วก็ลองเอียงตัวสักเล็กน้อยแต่อย่าให้มากจนเกินไปนักเพราะไม่อย่างนั้นแล้วอาจทำให้คนที่พูดอยู่ด้วยคิดว่าคุณหยิ่งและไม่สนใจในสิ่งที่เขาจะพูดเลยแม้แต่น้อย 7. อย่างอตัวไม่ว่าจะนั่งจะยืนหรือเดินก็ขอให้ตั้งหลังตรงเข้าไว้เพราะการงอตัวจะแสดงถึงการขาดความเชื่อมั่นในตนเองแถมยังทำให้สุขภาพบริเวณแผ่นหลังเนี่ยอาจจะเกิดความเสียหายได้อีกด้วยเพราะฉะนั้นก็คงจะต้อง ยืนเดินนั่งให้หลังตรงเข้าไว้อย่างงอตัว 8. ยิ้มวันละนิดหัวเราะวันละหน่อยชีวิตคนเราจะจริงจังเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องเครียดเกินไปสุขภาพก็อาจจะแย่ได้ดังนั้นแล้วก็หัดยิ้มกับสิ่งรอบข้างบ้างหรือจะหัวเราะบ้างก็ได้ไม่ใช่เรื่องผิดแปลกแตกแต่อย่างใด ยิ่งไปกว่านั้นแล้วก็จะทำให้คุณมีความสุขและมีสุขภาพจิตที่ดีมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยเมื่อคุณอารมณ์ดีคนรอบข้างคุณก็จะมีความสุขตามไปด้วยเช่นเดียวกัน 9. อย่าจับหน้าบ่อยครั้งเมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกประหม่าตื่นเต้นอย่าได้จับใบหน้าของตัวเองบ่อยครั้งเพราะนั่นไม่ช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นแต่อย่างใดแถมยังก่อให้เกิดความรำคาญต่อผู้ที่กำลังจะสนทนากับคุณอีกด้วยนั่นเอง 10. เชิดหน้าเข้าไว้การก้มหน้าก้มตาหรือไม่สบสายตากับผู้พูดถือเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งเพราะนั่นถือเป็นการไม่ให้เกียรติกับผู้พูดเลยแม้แต่น้อยแถมยังเป็นการแสดงให้เห็นว่าเป็นคนที่ขาดการตัดสินใจอีกต่างหาก 11. ทำทุกอย่างให้ช้าลงสักนิด คุณมีพฤติกรรมดังต่อไปนี้หรือเปล่าพูดเร็วเดินเร็วหรืออีกหลายอย่างที่ทำเร็วจนติดเป็นนิสัยก็ขอให้ปรับความรวดเร็วลดลงมาบ้างก็จะดีไม่น้อยเพราะการทำอะไรที่ช้าลงเล็กน้อยจะทำให้ทำสิ่งนั้นได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ละเอียดมากยิ่งขึ้นนั่นเอง 12. ใช้มืออย่างมั่นใจเมื่อใดก็ตามที่มีการพูดคุยสื่อสารการใช้มือประกอบท่าทางการสนทนาก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้คู่สนทนานั้นเข้าใจมากขึ้นแถมยังช่วยให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลายได้มากอีกด้วยดังนั้นแล้วก็ควรฝึกใช้มืออย่างมั่นใจและเหมาะสมอย่าให้ออกท่าทางมากจนเกินไปก็จะดีมากๆเลย 13 อย่าได้กระวนกระวายใจไป ขอให้พยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้ตัวคุณเองต้องรู้สึกกดดัน หรือเครียดกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากจนเกินไป เพราะเมื่อใดก็ตามที่คุณเกิดอาการ กระวนกระวายใจขึ้น คุณก็จะทำในสิ่งต่างๆได้ไม่มีประสิทธิภาพอย่างแน่นอน 14 ดื่มของมึนเมาน้อยๆลงซะบ้าง ก็แน่นอนว่าหากคุณดื่มเครื่องดื่มที่มึนเมามากจนเกินไป จะทำให้คุณไม่สามารถที่จะควบคุมสติของตนเองได้ และอาจทำในสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นได้อีกด้วย จึงควรลดปริมาณการดื่มให้น้อยลง จะช่วยให้ชีวิตของคุณดีขึ้นมากเลยทีเดียว 15 นั่งหลังตรงสำคัญอย่างมาก การนั่งหลังตรงถือเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมาก เพราะนอกจากจะส่งผลโดยตรงต่อบุคลิกภาพของตัวคุณแล้ว ก็ยังส่งผลต่อกระดูกสันหลังอีกด้วย เพราะหากกระดูกสันหลังมีการคดงอหรือผิดรูปไป นั่นก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายคุณอย่างมหาศาลเลยทีเดียว นอกจากนั้นแล้ว การนั่งตัวตรงก็ยังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจด้านบวกให้กับตัวคุณเองได้อีกด้วย ลองฝึกนั่งหลังตรงให้ชินเป็นนิสัยก็สามารถที่จะช่วยได้เป็นอย่างมาก 16 อย่ายืนใกล้จนเกินไปนัก การพูดคุยกันไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้ชิดกันเสมอไป ทิ้งช่วงห่างระหว่างกันสักเล็กน้อย จะถือว่าเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกัน และก็มีความเหมาะสมมากที่สุด 17 ส่องกระจกก่อนออกจากบ้าน ลักษณะภายนอกร่างกาย ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่จะปล่อยปละละเลยไปไม่ได้ เพราะเปรียบเสมือนเป็นปราการด่านแรกที่สามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้คนได้ตั้งแต่แรกเห็น ดังนั้นแล้วดูแลตัวเองให้ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้า หน้า ผม เครื่องประดับต่างๆให้ออกมาดูดี และเหมาะสมตามกาลเทศะ 18 มีทัศนคติที่ดีอยู่เสมอ สิ่งสำคัญที่สุดที่จะเสริมสร้างให้คุณมีบุคลิกภาพที่ดีได้ก็คือการมีทัศนคติที่ดี มีความคิดในเชิงบวกอยู่เสมอ เพราะการคิดเชิงบวกจะทำให้คุณทำสิ่งต่างๆได้อย่างไร้อคติ และก็จะประสบความสำเร็จกับสิ่งนั้นๆได้อย่างแน่นอน แล้วการมีทัศนคติเชิงบวกหรือคนคิดบวก ก็จะเปล่งประกายความรู้สึกเชิงบวกออกมา เวลาใครเจอคุยกับใครเขาก็อยากที่จะพูดคุยด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นการมีทัศนคติเชิงบวกจึงมีความสำคัญ เมื่อได้รู้วิธีการดีๆต่างๆเหล่านี้แล้ว ท่านผู้ฟังก็ลองนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันดู ก็รับรองได้ว่าคุณจะมีบุคลิกท่าทางที่ดูดี และก็มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นอย่างแน่นอนล่ะครับ ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ VZMART สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ